สวัสดีค่ะ มาดูคนสวยยืนตากแดด พบกับช่องยายเพ็ญอีกแล้วค่ะ กับน้องไอด้า
บายฉันมาไงล่ะจะมาสปรุง
ง่ายปลา
มาไงเต้ขึ้นได้ จะมุกก็ท้อง
กิเทอร์ตรา
ฮะ
ตัวเทยน่ะ
นี่ไงเราเอ บุบีน้อง
จ้าจ้าร้อนร้อนร้อนลูกมาเข้าร่มเข้าร่มมา
มุกก็น้อย
เข้าร่มเข้าร่ม มานี่เลย ร้อน เข้ามา
มุกปีวัดหน่อย มาจากวัดเลยอ่ะ อาบน้ำก่อน
ไอ้ดา มาร่มเลย
มาจากวัดที่วัด
เอาสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
วัดมานี่
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้า สวยๆก่อนเร็ว มันร้อนมานี่ลูก มา เออจิก มันร้อนแล้วค่อยเล่นตอนเย็นๆมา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  เออ เออ เออขี้ดื้อเอ้ย มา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 ร้อนเร็วๆมานี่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  นี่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 เนี่ยเล่นรถนี่ เล่นบนรถนี่ เออ เออ ตกหมดแล้ว ยังไง คุย เออกินไม่ได้เอาทิ้งเลยเอาไว้ให้หมากิน เออ8 โมงกว่าแล้วเนี่ย จ้า เออเออ เออ คุย เออคุยมาก
ตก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 เดี๋ยว
โอ้ย ไอพี่มาจากไหน
นายไปออกโอนนาย
โอ้ตาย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 
นายนายนาย
เอาวางน้องวางวางวางลูกวางโอ้ตาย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 หายใจไม่ออกตาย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 โอ้ตาย
โอ้โอ้สื่อ โอ้สื่อ โอ้ตะก้อย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องก่อนเร็วลูก ว้าย สวัสดีครับก่อนเร็วแม่โคสวัสดีครับก่อนลูก
แม่โคสวัสดีซัน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
เมื่อแม่โค วันที่อ้นยังโดนละ
โอ้ตายตายตายหายใจไม่ออกโอ้ยไม่อยากให้ลูกโอ้ โอ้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 เดี๋ยวย่าตีมันเดี๋ยวย่าตีมันพอแล้ว เอาจ้าก่อนเลยจ้าไม่ต้องทำจ้า อย่าทำหนู
ไว้โชว์โอนแม่โค
โอ้เออเขาไม่ทำไม่ทำไม่ทำแล้ว ตัวดื้อเอ้ยไหนอะไหนอะ
บาดนี้แต่
ไหนวะ
หรือมันใส่เลยวะ
จับภาพไม่ทันเลยวะ ไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้พี่ ตัวแม่สบายหมดไปนะ
หมดซูน สี่วะ
สีเท โอ้อันนี้ตุกเนี่ยเราละลุย บยอยนี่ให้ตะเจ็ดเอาใหญ่สิบ้า จ้า เอาไม่ได้ลูกยาง กินข้าวยางไอ้ดากินข้าวยาง โอ้โอ้โอ้มีดมีดมีด นี่มาเล่นนี่มา มาเล่นนี่มา
ไปเรียนได้ซี่
ฮะ บ้านเต็มไปนะ
ไก่
เออใจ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 
น่าเก่งเลย
ใจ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 
เก่งเลยดาดา ว่าดาดาเก่งเลย ฮะ
โอ้จ้า เออโอ้ย เถียงอะไร มานี่มาหายานี่
ตดใจตัว
เออตัวที่บายตัว
อะไรตัวป่าลูก
เตตัวตกยืน ตัวหน้าตัวลงเนี่ยจะโดนหรอ เต ยืนเนี่ยตัวถ้าบอกตัวก็ตัวพังจะรถตัวบ่
มาปีประเทศได้ไปเอง
ฮะ
ว่ายังไง
เตี้ยบุลาความเตี้ยไปความเตี้ยแต่
เออได้
หน้านมเมียหน้านมเมีย
รีบเตี้ย
หน้านมอาดา ดาเอ้ยหน้านม
เตไม่กระเตราข้างเธอมุจะนอนหนอ งอแง
งอแงแต่มันโอ้ยไม่
งอแงงอแง โอ้มานี่มามามา นั่นนั่น นั่นงอแงละ หิวนมมั้ง
เดาแล้ว เต้พอตึกนี่มันก็มันยอมครบไปแน่นอนก็ดูพวกอะไรอะไรให้อัน นี่นี่นี่กระอยู่ให้ได้
งุยเดเต้ เตอมพินกับกราโมแล้วเงี้ยไตรตุตุอีนาตัว
โม่ล่างโม่เจ้า
แต่เจริญมือไปเคน
ปะเพน
โอ้ยรุ่มโอ้ยเล่นโอ้ย
โอ้ชงนมไม่เพาะตาชงก็ไม่
เอาละเอาละ หิวหิวหิว
โน่เจ้าใช้ยุ่งไม่ยุ่งขโมยดี
หิวหิว
ชงมาชงชงเต้าชง
หิวหิวอย่าตีปลา อย่าตีปลามันจะบาดมือว้าย
เอา
เอาของยาย
โอ้ย
ของยายยายจะเอาไปให้ยายทวด ไม่ยังไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงอย่าเถียง
จอดผู้สิមានទូក្រហមណាតា
เออ
អាចិត្តចិត្តអូន
หนูจะเอาว่าล่ะ
เอาលេខ ចិត្តដៅទឹក
หนูจะกินเหรอ
โอ้ยเหี้ยว่ะแบบนั้น
ដាក់ទឹកក្តៅមុនក៏ได้ដាក់ទឹកត្រជាក់តាមក្រោយ
ให้ตาทำให้
ដាក់ទឹកត្រជាក់ដាក់ទឹកក្តៅបន្តិចដាក់ទឹកក្តៅនេះប៉ុណ្ណេះ ប៉ុណ្ណេះហើយដាក់ ទឹកត្រជាក់ លើ
เอาละร้องทางโน้นร้องง่วงง่วงง่วง
យកហើយ មិនឃើញលេខចិត្តទៅសើ
เดี๋ยวเดี๋ยวตากำลังนั่นเดี๋ยว
យកអានេះមកហែមយកអាណាកពុកមួយ
หัวเราได้นะ
ตาไม่เห็นแล้วเรียกเลย
នេះ ពុកនេះអានោះមិនពុកវា
โอ้
នេះ
ว่าเองเฮา
วัยรุ่นวุ่นวาย
នេះនេះ
โอ้ยดู
ตอนนี้ช่วงวัยรุ่นวุ่นวายเอาละเอาละ
យកទូក្រហម
ไอ้หมดเด้ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยดู
โอ้หิวนมจัดเอะเอะเอะ
នេះ ចាក់នេះអត់លេខចិត្តនេះអោ
นี่ละ
โอ้หิวจัดหิวจัดโอ้ยหิวจัดหิวจัด
โอ้ย หมดเลยโอ้
មកចាក់ដាក់អានេះសិនទៅ
มันง่วงนอนหรือมันอะไรน่ะร้อง โอ
เดี๋ยวฉัน้
ดา อาจารย์เอ๋
ក្រហមណានេះតា នេះអានេះ ក្រហម អូតាសើ
ไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย
เจ้า
មក
ไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย
ចង់មកក្រហមវាឃើញ
หมดจนพี่
យោសិនមកកាត់យូរឡើងណា
โอ้เจ้าจ้าสัน
យោសិន
เอาละ
หน้าดังหน้าดัง
កោដសិនកោដកោដ
จะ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 เร็ว
โอ้ยนี่นะ
โอ้ฉันรับ
โอ้ยช่วยชุ่มเลย
ง่วงง่วงจัดง่วงจัด
โอ้ยช่วยชุ่มเลยเจ้านี่
ง่วงจัด
รถได้นี่
เดี๋ยวให้น้องนั่นก่อนน้องร้องอยู่
ว่าดูว่าดาดาดาขึ้นว่าชุ่ม
โอ้ชีวิตวุ่นวาย
ไหนหมดก็
ชีวิตวุ่นวายมากมายเลยตอนนี้
ดาดาโอ้ยเธอ โอ้ยดูโอ้